นะเพื่อนๆวันนี้เราก็พากันมานะมาช่วยกันตัด หนวดตัดหนวดองุ่นนะครับนะนี่ตัวนี้แหละตัวแย่งอาหารเลยนะครับ ต้องตัด ตัดออก อึ๊บนี่ เห็นมีแล้วก็ตัดออก นะมันก็ดีอย่างนะครับมันไม่ไปพันกันด้วยครับ แต่มันเป็นตัวที่แย่งอาหารเลยนะครับเนี่ย นี่ให้มาตัด ตัดหนวดองุ่นกัน นะบางช่อก็ บางช่อก็ จอกดอกเฉยแล้วครับ <laughs> นี่แขนงมันนี่เราก็เอาออกเนี่ยครับแย่งอาหารนะครับแย่งอาหาร ต้องเอาออกหมดครับ ยังละเอียดอ่อนกันนะครับองุ่น ตัดยอดตัดหนวดตัดหนวดครับไม่ตัดยอดตัดตัดยอดออกลูกเลยแหละ ตัดหนวดก่อนยอดจะพึ่งไปยุ่งกับเขา ตัดยอดปุ๊บออกลูกปั๊บ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการให้เขาออกลูกออกดอก เพราะว่าฝนครับฝน มาทำความสะอาดเขาหน่อย มาผูกยอด ผูกยอดองุ่น นะผูกยอดองุ่น เนี่ยอย่างเงี้ย หนวดยาว แย่งอาหารครับแย่งอาหาร ตัดทิ้งครับ เต็มนะครับหนวด เนี่ยช่างแต่ผมโกนหนวดเรียกว่าโกนหนวดองุ่น เรื่องธรรมชาติ